ตูด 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 ตูด
ยายถาดอนไหนรับสายแน่ ยายถาดอนไหนรับสายแน่ โอ้ยหนอ
ตูด โอ้ แป๊บนึงนะพี่นะ แป๊บนึงนะ ครับ
ฮัลโหล
ยามไหนมันจะรับวะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เฮ้ย ไป ไป
แม่นไผล่ะเนี่ย
นุก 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 นุกไง ที่เขียนจดหมายหากันน่ะ
อ๋อ นุก นุกสนมที่อยู่บ้านห้วยขวางน่ะเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
ไป ไป วัน
ฮะ
แหมเอ้ย เงินสิเบิดแล้ว ไป พอดีเราไม่ค่อยว่างเท่าไหร่อ่ะ ช่วงนี้เราดูแลธุรกิจให้พ่อให้แม่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ค่อยว่างแล้วโทรมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ แต่ว่าเราอยากชวนไปมาดู มาฟังเพลงไง
อ๋อ มาฟังเพลง
ใช่ ใช่ ฟังเพลงอยู่บ้านเราเป็นคอนเสิร์ตนะ มินิคอนเสิร์ต
เทศกาลดนตรีเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ ดีจัง
เงินสิเบิดแล้ว เออ ไปมานะ เดี๋ยวเราให้เราไปรับไหม
อยู่บ้านอะไรนะ
ใช่ บ้านห้วยขวาง
ไม่รู้ว่าคุณแม่ให้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองถามแม่ก่อนนะ
เออ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจัดการให้ เดี๋ยวแม่งเงินกูจะมา
จัดการอะไร เอ้า นก นก เอ้า สงสัยสัญญาณอยู่บ้านไม่ค่อยดีแน่ๆ เลยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย เงินก็บ่มี เอ้ย ต่อเลยครับพี่ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
แม่จะให้ไปหรือเปล่าเนี่ย งานเทศกาลดนตรีอยู่บ้านนุกเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ
รู้เรื่องปะวะ
ได้ไปเปิดหูเปิดตาสักหน่อย
ปายจะรู้เรื่องมันหรือยังวะเนี่ย
แต่แม่จะอนุญาตหรือเปล่าล่ะเนี่ย โอ้ย
สอยบกม่วงไปกินกับปายบ่วะ